I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
ให้เก็บ quest ประจำวันสำคัญกว่าครับจริง ถ้าเล่นเก็บ quest ประจำวันสำคัญกว่าเยอะ quest ประจำวัน quest รายเดือนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่เรื่อง rank เลย rank มึงโชว์ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย คนอื่น rank S เหมือนกันแต่มึงรู้เหรอว่าเขา rank S เท่าไหร่ถูกไหมไม่รู้ มึงเช็คโปรไฟล์เขาก็ไม่ได้ ตอนเล่นจบสกอร์ที่โชว์ก็มีแค่สกอร์มึงคนเดียว เกมแม่งอีโก้มันไม่โชว์สกอร์ทีมแหม ถ้าโชว์สกอร์ทีมนะกูด่ายับได้เลย อย่างเช่นบางคนแม่งเล่น rank S เต็มหลอดไปเจอมาเมื่อวันก่อนเว้ย ฟังไอ้ทีมตัวเองนะ เป็น rank S แล้วเล่น S mode ด้วย เสือกโง่ไปวางระเบิด มึงคิดดูแล้วกัน เป็น rank S แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นด่านวางระเบิดอยู่ แม่งพุ่งไปที่ฐานศัตรูแล้วลงหุ่นไปวางระเบิด ฝั่งตรงข้ามแม่งเกิดมา ยิงแม่งทิ้ง ยิงหุ่นแม่งทิ้ง แล้วแม่งก็ต้องตะบี้ตะบันเป็นคนเดินมาหาฐานแล้วก็เรียกหุ่นตัวเองมา ดูความโง่ของคนดิแม่งไม่เกี่ยวหรอกว่า rank ไหนอ่ะ <laughs> ถ้ามันจะโง่มันก็โง่จริงๆอ่ะแบบว่าจะมาอีโก้กู rank S แล้วกูอภิสิทธิ์ชน กู rank สูง มึงต้องเชื่อฟังกู กูจะเล่นที่อะไรก็ได้แหม กูไม่อยากให้มีแดงหลายตัว กูไม่อยากให้มีเหลืองหลายตัว เชื่อกูจะดีอะไรแบบเนี้ย กูเจอเยอะมาก กูเจอบ่อยมาก rank เต็มหลอดเนี่ย rank เอ้ยไม่ใช่ rank เต็มหลอด rank S เนี่ยอีโก้ว่ากูต้องได้หุ่นตัวนี้ตัวนั้นมึงต้องเล่นหุ่นที่กูต้องการเท่านั้นนะอะไรเงี้ย สั่งชาวบ้านแต่แม่งโง่ไม่พาย <laughs> เจอเยอะจริงๆแหม ว่ามันโชว์ไม่ได้มันโชว์ไม่ได้ <laughs> อยากจะขิงกลับเหลือเกินนะแม่ง ว่าเล่นเอาสนุกผมยังว่านะมึงเอาตัวเหี้ยอะไรมึงก็เอาไปเหอะอย่างเงี้ยเล่นอะไรก็เล่นไป <laughs> ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย อย่าเล่นอะไรก็เล่นไปไม่เห็นยาก
敵 Mobile Suit 撃破。味方が敵 Mobile Suit 撃破。
โอ้โหมียุทธฐานด้วยแหละมียุทธฐานด้วยแหละยุทธฐานเป็นไงบ้างอะยุทธฐานเป็นไงบ้างเสียเวลาเปล่าไปแกเนี่ย
敵Mobile Suit 撃破。味方が敵排除確認。
<laughs> เสี่ยงไปวางระเบิดน่าจะดีกว่ามั้ง <laughs> มันผมเหมือนพี่มันโยนเกม <laughs> ก็แง่อย่างว่ามันจริงจังทำไมวะจริงจังทำไม เล่นเล่นไปเหอะ
敵 Mobile Suit 撃破。
อย่างว่านะหาเหตุผลของการที่อยากจะขึ้น rank S มาดิพี่บอกเลยกูอยู่มาเป็นชาติละกูอยู่มาตั้งแต่ไม่มี rank S ขึ้นมาใหม่ๆปรับ rank ขึ้นมาใหม่ๆมันดึงขึ้นเต็มหลอด ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นมาเต็มแล้วก็ลงขึ้นมาเต็มอีกแบบอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย แล้วยังไม่เห็นได้อะไรเลยสำหรับพี่คือขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม <laughs> ก็เลยบอกว่าใครที่แบบตะบี้ตะบันอยากจะขึ้น rank อ่ะกูถามกลับดิมึงขึ้นไปทำไมมันได้อะไร <laughs> มันได้อะไร บอกเอาไปโชว์เขาเหรอโชว์เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเขายิ่งหยีเขายิ่งหยีเลย rank S แบบเฮ้ยกูหยีอ่ะเว้ยโอ้ย rank S แล้วเสือกเล่นได้แค่นี้เชื่อพี่เจอไหวว่า rank S แล้วฝีมือเล่นอย่างกับ rank D แค่เล่น S mode ยังเสือกไม่รู้อีกว่าเล่น S mode แหม ว่าใครมันอยากจะขึ้น rank อ่ะกูถามเลยมันขึ้นไปทำไมวะ <laughs> กูถามแค่นี้เลย หาเหตุผลดิหาเหตุผลดิ แล้วมันสร้างความลำบากอีกด้วยนะมึง ไอ้ rank S อะแม่งว่าแต่ฝั่งตรงข้ามก็เล่นเป็นแล้วอะไรก็เป็นแล้วใช่ไหมแล้วมีโอกาสเจอทีมตัวเองที่เล่นโง่สุดกู่เข้าไปอีกเล่นไม่สม rank ยังไม่พอนะมันยังสร้างความลำบากในการที่เราไปเล่นเป็นทีมด้วยถ้าเล่นคนเดียวอะไม่มีปัญหาเว้ย เล่นคนเดียวอะเราก็ไปคนเดียวไงมันจะไม่มีปัญหาในการหาห้องปัญหาในการหาห้องที่เกิดใหญ่ที่สุดคือการไปเป็นทีมอย่างเช่นพี่จะไปกับ clan ตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยกูแทบจะไม่ไปกับ clan กูแล้วเพราะกู rank มันเต็มหลอดมันหาห้องไม่ได้ แค่ลำพังอ่ะคนเดียวยังหาห้องยากเลยแล้วพอไปแบบกับทีมปุ๊บอ่ะโอ้โหหาห้องลำบากมากปัจจุบันนี่พี่จะไปเล่นกับ clan ตัวเองนะมึง กูต้องเอา ID รองกูไปเล่นอ่ะ <laughs> มันต้องถึงขั้นนั้นเลยอ่ะ
味方機が撃破されました。
ดูมันดิ ดูมันดิเห็นไหมเนี่ยขนาด tier ระดับ rank S นะยังโง่พุ่งเอามาหาดาบอ่ะ <laughs> เฮ้ยพุ่งเอาดาบมาฟาดกูอ่ะ เขาคงจะโง่ให้ฟาดหรอกกูก็แค่ boost ถอยวอลเคนก็จบป่ะ <laughs> เห็นไหม rank S ไม่ได้บอกยี่ห้อว่ามึงเล่นเก่งหรือเล่นห่วยแล้วมึง เห็นอยู่พุ่งเข้ามาเอาดาบฟาดอย่างกับกูโง่ <laughs> boost ถอยหลังดิวะ
味方機が撃破されました。味方が敵モビルスーツ撃破。
ตันไปปันไป ช้าไม่เลย ตัน ตัน อยากอวยบอกมันโชว์ไปทำมันโชว์แล้วมันไม่มีใครเห็นกับมันนี่บอกไงมันโชว์แรงไปก็เท่านั้นมันไม่มีใครเห็น
こちらが優勢です。
<laughs> เจอลูกทีมดีไหมครับตอนนี้พี่ยังไม่บ่นใครเลยก็แปลว่าดีถ้ากูเริ่มบ่นขึ้นมาของคนในทีมอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าทีมไม่ดี <laughs> มันยังไม่ได้บ่นเลยใช่ป่ะแบบนี้ยังไม่บ่นเลย มันสีแดงมันแรง สีแดงมันแรงอะนะ <laughs> มาซ้ำสีแดงมันแรง
敵拠点への爆弾設置に成功。
พี่ไปเจออันนึงด้วยไม่มีคนเอาไปโพสเล่นๆในกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งอะของ Facebook อะอย่างฮาเลยแม่ง อะไรวะมันเอา Striker custom เปิดระบบแล้วไปโชว์หลบ DE ของ Fennec โดยการใช้ Force Inject แล้วก็คนคอมเมนต์แบบโอ้ยนี่เล่นเก่งมากเลยหลบระดับดิวไทยซึ่งแบบของพี่กูคิดเลยนะมึงโคตรเปลือง boost ไอ้ห่าวิธีหลบ DE ของเฟเน็กอะแค่ boost ถอยหลังเฉียงขวาไปอะแค่เนี้ย boost ถอยหลังเฉียงขวาแม่งก็หลบได้แล้ว แต่คนเอาไปโชว์คือโชว์การใช้ Force Inject ในการหลบ DE กูโคตรคิดในหัวเลยเปลือง boost ว่ะ <laughs> คือถ้ามึงจะโชว์อย่างนี้นะแม่งมึงไปหาจุดบอดวิธีการหลบไม่ง่ายกว่าเหรอแม่งจุดบอดการหลบ DE ของเฟนิกอะไม่ก็แค่ boost ถอยหลังแล้วเฉียงขวาแม่งก็หลบได้แล้วไม่เปลืองด้วยไม่เปลือง boost เลยแม่งใช้ Force Eject หลบโชว์นี่แบบโอ้แล้วก็เอามาโพสโชว์นี่แบบกูคิดเลยโอ้ยชีวิตมึงหนอมึงมาสู้กับกูดิมึงจะรู้ว่า Striker หลบ DE กูมึงหลบไม่ได้หรอกเพราะว่าการปล่อย DE ออกไปอ่ะมันไม่ได้ว่าจะปล่อยออกไปเพื่อหวังทำตันอะไรเยอะนะมึงมันปล่อยออกไปแล้วมันจะตามด้วยไอ้อะไรวะวอลเคนมันจะตามด้วยวอลเคนต่อให้มึงหลบ DE ได้นะวอลเคนมึงก็โดนอยู่ดี <laughs> มึงก็โดนวอลเคนสวนอยู่ดีเว้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
แหม
味方が敵モビルスーツ撃破。
เนี่ยไอ้วิธีหลบ DE ของเฟเน็กนะเนี่ยแค่ boost ออกแล้วเฉียงขวาไปนิดนึงก็พอละมันก็หลบได้มันเป็นจุดบอดของตัวอาวุธแต่ที่กูเจอคือโชว์ Striker หลบ DE โดยการแบบนี้ปึ๊บไอ้ปึ๊บกูเปลือง boost ว่ะ <laughs> ขึ้นเลยเปลือง boost ว่ะมึงทำทำไมเนี่ย มึงทำอย่างนั้นสิเขาจะกรอกไอ้วอลเคนใส่มึงอะ <laughs> ถ้าเจอจริงๆอะ แหม
終了。
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งงานเหมือนกันนะว่ามาโชว์พาวอย่างเงี้ย แหม
我々の勝利。
บางทีอะ <laughs> ไร้สาระว่ะ แม่งกูคิดเลยไร้สาระว่ะ ทำงั้นอะ เห็นไหมถึงจะเป็นระดับแรงเอสแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเล่น โชว์เก่งไอ้ห่ามึงกะจะมาด่าหอกฟาดกูเนี่ย
今回の戦闘方針。
ไอ้ของพี่เคยเอาอะไรนะใน Seeker Space ไปโชว์ให้ดูใช่ไหม ถ้ามึงเข้าไปฟันดาบเขาไม่ได้มึงก็เอาปืนยิงเอาไอ้ห่าปืนใน Seeker Space อะเดินยิงได้เดินยิงแรงชิบหายด้วย stack ก็ได้ยิงก็แรง stack ก็ได้ ทำไมมึงต้องโง่เข้ามาเอาดาบไปฟาดด้วย <laughs> ใช่ไหม ก็นั่นแหละเป็นความคิดของคนเหมือนกันว่าเฮ้ยหุ่นแดงอ่ะทำไมหุ่นแดงจะต้อง เอาดาบเข้าไปฟาดด้วยวะกูก็ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้ว่าหุ่นแดงต้องเอาดาบฟาดต้องเอาดาบฟาดอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้นเปล่าวะหุ่นแดงบางตัวอัตรายิงปืนแม่งโคตรสูงเลยมึงยังจะเอาดาบไปฟาดอีกอะ <laughs> ก็บ้า500ดีเหมือนกัน ไหนให้ดูนะ เกอร์เบล่าเนี่ยอัตรายิงแม่ง40อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวเปล่าตัวเปล่า36ตัวเปล่า36อัตรายิงแม่งสูงกว่าดาบอีกมึงจะเอาไปฟาดไหมล่ะ <laughs> เจ้าพี่เอาเกอร์เบล่าไปไล่ตัวนี้โชว์อยู่ครั้งหนึ่งมั้งในไลฟ์อ่ะเนี่ยไปไล่ฮาเซลคัตตอมแดงที่มีความเร็วโคตรสูงกูยังเอาไปไล่ได้เลยไม่ได้เอาไปไล่ดาบกับแม่งยิงแม่งนี่แหละยิงแม่งทิ้งอ่ะ <laughs> เคยเอาไปโชว์ในไลฟ์ด้วย วิธีการเล่นเกมไม่ได้อะไรมากมายเลยนะ บอกแรงไม่สำคัญต่อให้มึงจะแรง S เต็มหล่อมึงโง่ก็คือโง่อยู่ดี โง่มันก็คือโง่อ่ะกูไปวัดที่ฝีมือหน้างานเว้ย <laughs> กูไปฝีมือหน้างาน
確定しました。
ฝีมือหน้างานมันเล่นได้มันคือเล่นได้หน้างานมันเล่นไม่ได้มันคือเล่นไม่ได้ต่อให้มึงจะแรง
最終準備を進めてください。
S ที่อะไรก็ช่างไม่เอาไปโชว์ไม่มีความหมายสำหรับพี่แรงแต่ละแรงแม่งไม่มีความหมายกูไปดูหน้างานหมด หน้างานเล่นได้มันก็ได้
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。